วันนี้ก็มากับภาพบรรยากาศหลายวันที่แล้วที่สวยงดงามดูนะคะ ภาพที่สวยงดงามมากมาย ดูนะคะ ดอกไม้กระดุมทองสีเหลืองสวย ดูนะคะ เหลืองอร่ามสวยงดงาม ดูภาพดูบรรยากาศ ดูสีสันดอกไม้ต้นไม้บ้านของเขานะคะ เพื่อนๆ ยายก็ได้ภาพดอกไม้มาลงให้เพื่อนๆได้รับชม เพราะว่าดอกไม้สวยงดงามและยายก็เป็นคนที่ชอบต้นไม้ดอกไม้ ยายก็ถ่ายรูปลงให้เพื่อนๆได้ชมนะคะ เป็นรูปหลายวันที่อัดคลิปวิดีโอมาแล้วก็มาลงให้เพื่อนๆได้รับชม ชมภาพชมบรรยากาศดอกไม้สีสันที่สวยงดงาม ยายก็ไม่รู้จักชื่อดอกไม้นะคะ เจ้าของเขาบอกว่าเขาซื้อมาปลูกดูนะคะ เขาซื้อเมล็ดพันธุ์ เมล็ดพันธุ์ใน Shopee มีมากมายเลยค่ะเพื่อนๆ ยายก็ไม่รู้เขากดหาซื้อตรงไหนดอกยายก็เอามาปลูกก็ไม่มีคนดูแล ขณะที่ยายปลูกไว้หลายปีที่แล้วก็ยังดูแลไม่ได้สวยแบบนี้เลยค่ะ ดูนะคะเพื่อนๆ เจ้าของเขาดูแลดีค่ะ เจ้าของเขาบอกว่าถ้าใครปลูกต้นไม้ดอกไม้ ต้องดูแลให้ดอกไม้นะมีสีสันสวยสดงดงาม อย่าให้ต้นไม้แห้งเหี่ยว เพื่อนๆก็สังเกตดูบ้านเพื่อนที่ปลูกต้นไม้นะคะ บ้านของเขาก็จะเจริญรุ่งเรือง เขาบอกว่าต้นไม้จะเป็นต้นไม้ที่ดึงดูดทรัพย์เงินทองไหลมาเทมาที่บ้านของเขา เขาก็พูดแบบนี้ยายก็ไม่รู้ ยายก็เล่าให้ฟังเฉยๆนะคะ เพื่อนๆ ยายไม่มีความรู้เรื่องนี้นะคะ เขาบอกต้นไม้ดึงดูดทรัพย์เรียกทรัพย์เข้าบ้าน ถ้าปลูกแล้วดูแลดีๆ ยายก็ไม่รู้นะคะ ยายก็เล่าตามเข้ามา ยายไม่มีความรู้เพื่อนๆ ยายก็พาชมต้นไม้ดูเขาประดับจัดตกแต่งได้สวยงดงาม แล้วเขาก็ใส่ตะข่ายที่ไม่ให้ไก่หรืออะไรที่เล่นดอกไม้ของเขานะคะ ดูค่ะ เขาเลี้ยงดูแลดีมากๆเลยค่ะ สวย สีสันนี่สวยงดงามดูนะคะ เพื่อนๆสวยไหมคะ ดูค่ะ ดอกกระดุมทองของเขา ยายก็ไม่รู้จักชื่อต้นไม้นะคะ ยายก็ดูภาพมาเหมือนกันค่ะ เพื่อนๆดูนะคะ ยายพาเพื่อนๆชมดอกไม้สีสันสวยงดงาม ยายก็อยากได้ดอกไม้เขาค่ะ ยายไม่ได้มีดอกไม้ที่เลี้ยงดูได้สวยงดงามแบบนี้ ยายก็พาแต่เพื่อนๆชมภาพไปด้วยกันค่ะ ที่บ้านยายไม่มี ยายอยากได้ <laughs> พูดความจริงเกินไปนะยายนะ ดูค่ะเพื่อนๆ เป็นดอกไม้ที่สีสันสวยดูนะคะเพื่อนๆ สวยจริงๆนะคะ สวยมากมาย สวยเกินคำบรรยาย ที่มันสวยแบบนี้เพราะว่าบ้านของเขาฝนตกและอากาศของเขาก็ร่มรื่นเย็นสบาย ทำให้ดอกไม้ของเขาเจริญเติบโต อยู่ที่บรรยากาศที่บ้านของเขาด้วยนะคะ ดูค่ะ สวยมากมายจริงๆค่ะเพื่อนๆ สวยจริงๆไหมคะเพื่อนๆ เพื่อนๆคอมเมนต์บอกด้วยกันนะคะว่าดอกไม้บ้านของเขาสวยไหม ยายจะได้เก็บภาพดอกไม้สวยๆมาฝากอีก ถ้าสวยยายก็จะเก็บภาพมาให้เพื่อนๆได้ชมอีกนะคะ ดูค่ะ สวยจริงๆค่ะเพื่อนๆ สวยมากเลย สวย ยายไม่รู้จะบรรยายว่าอะไร รู้แต่ว่าสวยดูนะคะ สีสัน โอ้โห สวยจริงๆค่ะ ดูนะคะ สวยมากมายเลยค่ะเพื่อนๆ เจริญหูเจริญตาดูนะคะ ชมใกล้ๆ ชมแบบใกล้ชิดนะคะ ดูค่ะ งดงาม สวยสวยค่ะ ดูนะคะเพื่อนๆ คนที่หลงไหลต้นไม้ คนที่ชอบต้นไม้ก็เป็นแบบนี้แหละค่ะ ดูนะคะ สวยงามยายก็ไม่รู้จักชื่อนะคะ ต้นนี้รู้แต่ว่าสวย ยายก็ถ่ายรูปกลับไปกลับมาเก็บบรรยากาศสีสันที่สวยจริงๆนะคะ ดูค่ะเพื่อนๆ เพื่อนๆชอบด้วยกันไหมคะ ดูค่ะ สวย <laughs> ยายก็เดินวนไปวนมา เป็นคนบ้าต้นไม้นะคะ ดูค่ะ เพื่อนๆไม่ว่าด้วยกันนะคะ ยายชอบสีสันของดอกไม้ก็เลยได้ภาพดอกไม้มาฝากนะคะ เพื่อนๆดูค่ะ เดินวนไปวนมาอยู่แต่กับดอกไม้ของเขา ไม่อยากที่กลับอยากได้ดอกไม้ของเขาใส่รถกลับบ้านค่ะเพื่อนๆดูนะคะ สวยจริงๆค่ะ เขาจัดตกแต่งได้สวยงดงามนะคะ เพื่อนๆดูบ้านของเขา ดูค่ะ สวยจริงๆเกินคำบรรยาย <laughs> ยายบ้าต้นไม้ค่ะ